ทีมงานด้วยทีมงานด้วย
อ่ะพ่อกับแม่ก่อนอันนี้
พ่อแม่ก่อนให้พ่อแม่ก่อนให้พ่อแม่ก่อน
อันนี้ในนามทีมงานด้วย
สวัสดีแม่ครับ
อ่าอันนี้ให้ด้วยให้ทั้งคุณดมด้วย
ครับขอบคุณมากมากๆขอบคุณมาก
โอ้ย
อ่า
มากๆพวกเราก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ งานการเจริญปัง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 นะครับ กับลูกเพื่อดลก็ดูแลกันไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ลูกๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพ่อแม่ครับ
เกี่ยวกันทำไม แค่แค่อะไรก็เกี่ยว
นี่เจอทำไม
มึงเลยมึงมอบเลย
อ่ะ
ไหนอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่านี่นี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอามามามาเอาพี่ตาพูดอะไรหน่อย
เอาไปเถอะไปเถอะ
พี่ตาพูดอะไรหน่อยกับพ่อแม่
มาผู้จัดการเข้ามานี่
พูดพูดพูดเลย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 
พี่ตา
พูดไม่ถูก พูดเลยกับความรู้สึกเราอะ
พูดนิดนึง
ก็จะอยู่ข้างๆน้องๆทุกคนไปตลอดไปครับพ่อ
หน่อยจริงๆแหละขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับกิตะนะครับผู้จัดการ
อย่ามาพูดพี่ตาเทศตัวหู
ลูกด้วยนะครับ ที่อยู่เคียงข้างน้องที่คอยดูแลน้องด้วยดีเสมอมา
เอาพี่ป๊อปไปเก็บ
แล้วก็เชื่อมั่นว่านะครับ ต่อไปการทำงานก็ขอให้ อ่าเฮงเฮงปังปังๆ แล้วก็ราบลื่นในในทุกๆงานในทุกๆอย่างที่ทำร่วมกันนะครับ ขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบคุณจริงๆนะครับครับขอบคุณมากครับ
เอาแล้วทีเด็ดแล้ว
อ่าของผม
มามาด้วยกันทีเด็ด
ของผมยืนดีกว่าของผมยืนเพราะว่าเออ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้
ผมเป็นน้องๆพี่ๆ
เออโอเค
ยืมมาเก้าอี้พี่เฟิร์น
นี่เขากับเหตุงานกันมากับ
เอียง
ปีหนึ่งอะเด้อ
นานที่หมู่บ้านเองจำได้ป่ะ
รับรองว่าถูกใจ
บอแมน
นานนานนานไม่หมู่บ้านดี
อ๋อพี่
อ่ะ ยังจะที่ผิดพลาด
อืม
ก็เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่เด้อ
ดีดี
ก็อ่ะพูดมาพอแล้ว
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
อ่าพี่โอ๊ตอ่ะ
พี่ขอบคุณนุกนะ ที่ให้โอกาสพวกเรา
เออ
ครับ
จากแบบว่าไม่เคยเชื่อแต่ก็เชื่อว่าเราทำได้นะ
อืม
อืม
สัญญาว่าจะทำให้ดีกว่าเดิม
อ่า
เออไม่เคยเชื่อหรอก
ก็ อันนี้อันนี้วายใช่ไหม
ไม่ไปทางรู้มาก
เออก็ขอบคุณทุกคนครับ
อ่ะ
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทั้งเพื่อนทั้งน้อง ทั้งพี่
ก่อนเป็นวงกลม
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ขอบคุณที่มาร่วมสร้างงานกัน ผมไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า ผมจะนำพาทุกคนไปสำเร็จไหม ผมจะนำพาทุกคนดังไหมหรืออาจจะไม่ดัง แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเดินทางกันแม้หนทางข้างหน้าเราจะยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเป็นยังไง แต่สัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมจะตั้งใจทำเพื่อทีม เพราะว่าผมบอกตลอดว่า ผมอ่ะมัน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 มีทุกอย่างแล้วแหละ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำนะตอนเนี้ย คือผมทำเพราะความฝันอีกหนึ่งสิ่ง ผมอยากมีเพลงดัง และรวมถึงทุกคนด้วย ทุกคนยอมมาลำบากขนาดนี้ ก็ขอให้ในอนาคตข้างหน้าก้าวต่อไปของพวกเรา ขอให้มันเป็นเป็นก้าวที่สวยงาม ขอให้เราเป็นวงที่ทุกคนอยากจะดูเรามากที่สุด ขอให้เราเป็นวงที่ทุกคนกระหายที่อยากจะดูเรา ขอให้เราเป็นแมทในปีนี้อ่ะทำให้เต็มที่ครับ
richband
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอ่ะหนึ่ง
แบนนี่แบนนี่แบนนี่แบนแบน
หนึ่ง
สองสาม
ลินแบน richband richband เฮ้
ดังดังต้องดังต้องดังขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากยับสถานีตำรวจ
ไอไอ
อ่ะไม่รู้ไม่รู้
อันนี้ไหวใช่ไหม
เฮ้ยรู้เยอะ